สวัสดีครับวันนี้ Thai Superphone จะมารีวิวตัวมือถือยี่ห้อ NOVA กันนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวซีรีส์รุ่น WOW นะครับนี่ หน้าตาของตัวกล่องนะครับผมก็จะเป็นซีรีส์นะครับ WOW 1นะครับผม อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตา ตัวกล่องภายนอกนะครับ นี่นะครับผม ต่อมานะครับเรามาลองเปิดกล่องนะครับดูตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆกันเลยนะครับ เปิดมานะครับก็จะเจอตัวเครื่องนะครับแบบนี้เลย นะครับ สำหรับตัวเครื่องก็มีด้วยกันทั้งหมด4สีนะครับก็คือสีขาวแบบนี้นะครับผมจะเป็นหน้าขาวหลังขาวนะครับแบบนี้เลย สีต่อมานะครับคือสีทองนะครับ จะเป็นหน้าทองนะครับหน้าขาวหลังทองนะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ สีขาวด้านหลังสีทอง สีต่อมาคือสีดำนะครับด้านหลังก็จะดำเข้มสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีดำทั้งอันแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็สีสุดท้ายคือสีชมพูหรือว่าสีโรสโกนั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด4สีนะครับผมมานะครับเรามาแกะกล่องนะครับดูว่ามีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างนะครับเปิดมานะครับก็จะเจอตัวเคสนะครับผมให้1อันนะครับแบบนี้เลยเป็นเคสยางยืดนะครับ กันหล่นกันกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีตัว สายชาร์จไฟนะครับเป็นแบบไมโคร USB นะครับหัวชาร์จไฟบ้านนะฮะ แล้วก็หูฟังขนาด 3.5 มิล แบตเตอรี่นะครับผมตัวแบตอยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ ก็มีนี่ครับคู่มือนะครับแล้วก็ใบรับประกันสินค้าจากบริษัทโนวานะครับ มีเคสให้นะครับผม นี่ เป็นอันนี้เป็นเคสใสนะครับแถมให้อีก1อันนะครับถ้ากับในกล่องเนี่ยจะมีเคสให้2อันเลยนะครับสำหรับตัว WOW 1ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฟิล์ม ตัวฟิล์มนะครับก็มีให้ด้วยกันทั้งหมด2อันเช่นกันนะครับ ก็จะมีเป็นฟิล์มกระจกนะครับ1อันนะครับแบบนี้เลยนี่แล้วก็ฟิล์มใสอีก1อันนี่ฮะมีทั้งหมด2อันของแถมถือว่าให้มาอย่างครบครันแล้วก็จุใจต่อมานะครับเรามาลองดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องกันเลยนะครับตัวเครื่องด้านหน้าประกอบด้วยนะครับแฟลชหน้านะครับผม ถัดมาคือตัวเซ็นเซอร์หน้าจอนะครับ ตรงกลางนี่คือลำโพงสนทนาขวาสุดจะเป็นตัวกล้องหน้าครับความละเอียดอยู่ที่5ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับตัว WOW 1ตัวนี้นะครับหน้าจอเนี่ยอยู่ที่5นิ้วนะครับผมความละเอียดอยู่ที่960 x 540 พิกเซลนะครับแล้วก็ด้านล่างก็ประกอบด้วย3ปุ่มนะฮะเห็นไหมเอ่ย ด้านล่างนะครับ ประกอบไปด้วย 3 ปุ่มนะครับ คือปุ่มเมนู ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่มย้อนกลับนะครับ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ ตัวเครื่องด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับ กล้องหลังครับ ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ถัดมาคือตัวไฟแฟลชนะครับ เป็นแฟลชหลังนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นโลโก้ NOVA นะครับ ตัวเครื่องด้านข้างขวาประกอบไปด้วยนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ถัดมาคือปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นเรียบๆนะครับ ไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ ตัวเครื่องด้านบนประกอบไปด้วยนะครับ ช่องเสียบสายชาร์จนะครับ เป็นสายชาร์จแบบไมโคร USB นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลนะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวนี้ฮะลำโพงนะครับ สายสนทนาเสียงเรียกเข้าต่างๆนะครับ แล้วอันนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ ต่อมานะครับเรามาทำการแกะนะครับฝาหลังนะครับ วิธีการแกะเนี่ยก็งัดจากด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ก็งัดขึ้นไปได้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลย หลังจากงัดเสร็จเรามาดูส่วนประกอบนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ช่องแรกนะครับ เป็นช่องสำหรับใส่ซิม1นะครับ เป็นซิมไซส์ไมโครซิมนะฮะช่อง2นะครับ เป็นไมโครซิมเช่นกัน ขวาสุดเป็นช่องสำหรับใส่ micro SD card นะครับ รองรับสูงสุด 32 จิกนะครับ ซิมไซส์ไมโครเป็นนี่ไซส์นี้นะครับ วิธีใส่ก็เอาด้านที่มีบากนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอาแบตนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นี่แบต เรียบร้อย วิธีปิดนะครับ ไล่จากข้างบนนะครับ ปิดจากข้างบนก่อนนะฮะ ลงมาข้างล่างนะครับ แบบนี้ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้ก็สามารถใช้งานตัวเครื่องได้แล้วนะครับ